โอ้ยตกใจ
เด้อหากนมาบ่
สวัสดี
เออตัวจ่าป้าลุงกัน
อ่า
ตัวจ่าป้าลุงกันเร็ว
สวัสดีล่ะ
เออสบายดีพุ่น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 อ่าใช่น่ะเห็นตัวจ้า
หน้าบูดแท้เลย
อยากกินได้
เออ
เออไปเห็นมันในนั้นเวท
เดี๋ยว เพลงฝากนะ
ไปทางไม่แหลมบ่
ยังไม่ได้หัก เออ เอออลังการดีโลพี่น้องเอ๋ยเนาะ เออ เออ อลังการทุกปี เออเอาปะ อลังการงานสร้างเนาะ ทางหลังก็เป็นลูกศิษย์ห้านอ้ายเฮาที่ บริกับทีมงานมา อ่ายืนกินกันอยู่หิมโคงแต่ก่อนเนาะ เอ่องานประจำแต่ก่อนเราก็มีมาทุกงาน พี่น้องเอ้ยแซ่บได้ลูกชิ้นห้านเราแซ่บ อ่า ลูกชิ้นยืนกิน เออ เอาบ่
ชื่อนางเป่า ชื่อนาง
อันนี้ลูกชิ้นนางเฝ้า อ่า <laughs> เออ เอาบ่เอาบ่ลูกชิ้นเอาบ่ นะ อ่า พี่น้องเอ้ยเอา ตัดภาพมาอีกวันนี้บริ เนาะ มาอยู่งานพี่น้องเอ้ยงาน อ่าน้ำใจเนาะ น้ำใจวันชาติที่ซาวบ่แม่นน้ำใจที่น้ำใจวันที่ ซาวมังกรหรือว่าซาวมกราเนาะบ้านบริเอิ้นมังกรพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อพาครอบครัวพาลูกพาหลานมาเที่ยว
สบายดีลูก
อ่างานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะสบายดีก็
อ่า
ดีบอกดีอ่ะ
พี่น้องเอ้ยอืม มาเลาะมันมี สบายดี เอ่อ
แล้วบอกให้หมูสบายดีเจ้าคน
มี เอ่อ
ให้หมูสบายดี
คนสิหลายๆนี่ก็สิแม่นมื้อนี้ มื้อนี้กับมื้ออื่นมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นงานประจำปี ก็ว่าได้เนาะเอ่อคล้ายๆอยู่ฝั่งไทยก็ อาจจะเป็นคล้ายๆงานกาชาดบ่เนาะที่บ่ลีไปเที่ยวอยู่มุกดาหารมื้อก่อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เป็นงานเอ่องานเกี่ยวกับทหารนะนะพี่น้องบ่ลีก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดนะว่าเพิ่นเกี่ยวกับอิหยังกันแน่ แต่ว่ามีซุปีงานก็ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ระดับหนึ่งยิ่งใหญ่พอสมควรเนาะ อ่า พี่น้องมีบัดโซนแนวอยู่แนวกินโซนเสื้อผ้า เอ่อโซนเสื้อผ้ารองเท้า เอ่อ กระเป๋าเนาะ เอ่อ มีครบเบิดทุกอย่างหมากกุ้งไก่หมาก เอ่อกะล็อกกะแลกก็มีมีเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า คนก็สิมาหุ้มกันอยู่ในนี้ มาต่อยอดต่อปัจจัยกันว่าซั่นเนาะ ทักทายสบายดีกันยามแลงๆเด้อพี่น้องตอน กำลังสิเจ็ดโมงเนาะอ่าเจ้า พาลูกสาว พาน้องยูริกับน้องนีนี่เมียลุงเฮิบกับเมียบอลีมา เนาะ มาเลาะก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วเข้ามา เกิดบ่ อืม คู่เท่าไหร่ อ่า คู่เท่าเลย เบา คู่เท่าไหร่จ้ะ
ต้นละแปดสิบห้า
แปดสิบห้าพัน ประมาณร้อยประมาณร้อยกว่าบาท
ตายหัว
ฮะ เอาบ่ล่ะ อ่า เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศอยู่ในงานอาจจะถ่ายได้เป็นบางช่วงบางตอนเพราะว่ามันมีเสียงเพลงนะพี่น้องเนาะเสียงเพลงเพิ่นเปิดกันแน่ อ่า อ่าไป อ่า อันนี้เป็น โซนเสื้อผ้าเด็กน้อย ว่าซั่น เอ่อ โซนให้อยู่ในกินทางนี้ก็ได้ เอ่อมีครบเบิด พี่น้องเนาะ เอ่อ อ่า อ่า อันนี้เป็น ผลไม้รากไม้เนาะเอ่อพี่น้องมีครบเบิดเลย เอ่อ ไข่ลูก เอ่อลูก ครับ เอ่อหน่วยละหกพัน เอ่อ ปิ้งไก่ปิ้งปลาเขาก็มีเนาะ เอ่อส่วนหลายจะเป็นเสื้อผ้าเสื้อผ้าซะส่วนหลายพี่น้อง คือแบบนี้ก็เสื้อผ้า เนาะ หลายแฮง ตัวละสามสิบพันสามสิบพันนี่ประมาณห้าสิบบาท ตัวสามสิบพันตัวสิบห้าพัน แต่ว่าส่วนหลายจะเป็นเสื้อเวียดเสื้อมาจากประเทศเวียดนามนะมันก็สิถูกเนาะ อ่าบ่แพงปานใด คุณภาพ เอ่อประมาณกลางๆ พี่น้องเนาะ เอ่อ เลขรางวัลบ่ เสี่ยงโชค เอ่อ เอ่อ เจ้า กระเป๋า เอ่อมีวงดนตรี วงดนตรีประมาณสองวงพี่น้องเนาะ ทางที่เห็นอยู่ทางนี้เป็นโซน เอ่อสไลเดอร์ เอ่อเด็กน้อยเล่น เอ่อ อันนี้เป็นโซนปาลูกโป่ง อ่า ปาลูกโป่งคนก็บ่ค่อยหลายพี่น้องเนาะ ถ้าคนสิหลายคนสิแน่นๆน่ะแม่นมื้ออื่น ประมาณมื้ออื่น มื้ออื่นมื้อสุดท้าย คนสิเหยียบกันแล้วเนาะเอ่อ โซนปาลูกโป่งทางนี้ เอ่อหลายหลายพี่น้องเนาะ แต่ว่าคนปาบ่หลาย มีอยู่สองฝั่งเนาะฝั่งพุ่นเดี๋ยวบ่ลีสิย่างอ้อมๆไป อ่า มีอยู่สองฝั่ง วงดนตรีกับมันยังหัวแรงอยู่คนก็เลยบ่หลายปานใดบ่ลีมาแวะแต่หัวแรงเนี่ยตอนนี้มันก็ อ่าเจ็ดโมงแลงพี่น้องเนาะ มา ในวงดนตรี พี่น้องเนาะ วงดนตรีอะไร หนุ่มผู้ไทยเนาะ มีหนุ่มผู้ไทยวงหนึ่ง เอ่อคนก็ยังบ่หลาย พี่น้องเอ้ย แล้วก็ มีอีกวงหนึ่ง ซีเมนต์นี่หยังตัวน่ะ ซีเมนต์วงอย่างนี้ไปเบิ่งก่อน ทางกลางในโล่งเลยเนาะ <coughs> มีแต่เด็กน้อยมัน อ่าขี่รถ อ่าเล่นพี่น้องเอ้ย อ่า เพิ่นสิขายกันอยู่สองฝั่งมีฝั่งพุ่นกับฝั่งพี่เนาะ ขายกันลักๆมาพี่น้องเอ้ย มาแวะกินเพอก่อนเนาะ ไปกินเพอแล้วจัง เอ่อรอต่อ เอ่อพี่น้องเอ้ย ฮะ แต่แซ่บแต่นัวดีเนาะเนาะ หากกินมากินนี่ อ่า อ้ำอีกแล้ว อ่า พี่น้องเอ้ยกินแซ่บกินนัวเลยเนาะ อ่า เสียงเพลงค่อนข้างดังเนาะ เปิดลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยได้เป็นบางช่วงบางตอน อ่ามาเด้อพี่น้องกินเพอ กินเพอน้ำอ่าลูก อ่าลุงเอิมเนาะน้องนี่นี่ ยูรี่เพิ่นบ่กินเพิ่นอาจจะกินมาเอาเต้นดูลูกเต้นดู เฮ้ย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 หมอตะเกียบตะเกียบยัง เฮ้ย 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 อ่า มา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  ยังยังได้ยังไงยังได้ยังไง เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า เอายังได้ยัง เอายัง ไปน้ำแม่ป่ะ ไปน้ำแม่ เห็นป่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูก บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย เอาเต้นเต้นเต้น เฮ้ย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  อ่า เต้นลูก อ่า เอาพี่น้องบรรยากาศอยู่งาน เนาะงานประจำปี อ่า บรรยากาศบ่ค่อยหลายปานใด พี่น้องเนาะ คนสิบางๆอ่าน่าจะเป็นมื้อมื้อคนน่ะสิหลายนะจักหน่อยว่าเป็นมื้อสุดท้ายเนาะเดี๋ยวจะเอามากิน ก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินเฟอ อยู่ ใกล้ๆวงดนตรีนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า อ่ะอ่ะอ่ะ อ่าเดินทางมาดิ เรียบร้อย อ่าโอเค ไป อ่า ไปเริ่มจากว่า เอ่อ อ่ะ ท่านั้นกำลังแดน เอ่อแดนกันอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะ เออมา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  คนบ่ค่อยหลายปานใดพี่น้องเอ้ย
เลขกระปูแล้ว
อ่าเลขกระปูออกบ่
เลข เขียบ
กระปูกำลังไต่ อ่าเลขกระปูสิออก อ่า <laughs> เลขกระปูสิออกบ่ อ่า กระปูไต่กระปูไต่ อ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า แย่หมกเขาจะเตะตะกร้อบ่นี่ อ่าไปมามาพี่นะลูกมาไหนพี่มา คนยังบ่ค่อยอันนี้ปานใดพี่น้องเอ๋ยเนาะอ่ายังธรรมดาธรรมดาอยู่ พอดีย่าง บื้นผมคนสิเบียดกันหลายเนาะ เดี๋ยวไว้ เต้นให้เบิ่งนี่ ตาย
ไปลูกแป๊บคนเดี๋ยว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 
<laughs> เอา <laughs> เอาให้เด้อ โอ้ยไหวงามโอเคเข้าใจ ใช้มาทางใดเลยลูกสาว เออไปลูกไป เอาเงินให้ไอ้มัน ซื้อผลไม้รากไม้ เนาะ เออแล้วก็รอเมื่อละพี่น้องเลย เออ อันนี้ก็อากาศเย็นกินน้ำเย็น เน่เอาบ่เน่เอาบ่ อ่าโกโก้ โกโก้เย็นเอาบ่ โกโก้ปั่น แคนตาลูป ชี้ชี้ถือกันนะ แคนตาลูปแก้วนึงไง อ่าบรรยากาศอยู่ในงานพี่น้องเนาะ เอ่อ คนกับบอ เอ่อ ลายคือบอลี่ว่าอะไรบางๆเนาะ เออ เอ่อบางบ่ห้องแมง อ่า ทุ่มกว่าๆพี่น้องกำลังสิมอ กำลังสีเข้าสองทุ่มแล้วได้เนาะ คนก็บ่ค่อยหลายปานใด เอ่อ แก้วเท่าไหร่เจ้า แก้วละเช้า แก้วละเช้าพัน สี่สิบพัน โอเค อ่ะ ซิมดูแซ่บป่ะ อ่ะ แซ่บป่ะ โอ้แซ่บละคืนแล้ว เออ อ่ะ เดินทาง ไปชนเด้อ เออ ไปพี่น้องเอ้ย มันมันเย็นลูก อ่ะดูอ่ะดูนะ
นี่มันมีนี่ไหม
อ่ะพอดูนะพอดูนะ อืม
มีไข่มุก
ไปมุกมันหลายโพด อืม อืม หาคอไอ้ลูกพี่ไข่มุกขึ้นทำไงไข่มุกขึ้นนะ อืม ไป ไข่มุกหลาย ไปลูกไป เอ่อ เป็นแมลงทอดเป็นเอาไงเนาะมะขาม ผลไม้รากไม้อ่า สิบ งามอยู่ เอาอีกว่าลูกไอ้บ่เย็นได้ลูก อยากได้ป่ะ ฮะ งามอยู่ อ่า อันเนี้ย มันคาไข่มุกมันดูดบ่ได้ให้แม่ดูดนะ ให้แม่ดูดนะ อ่า เย็นก็อยากแค่ไหนลูกวะ งานเย็นก็อยากชา อ่าไอ้แม่ อ่ะเต้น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 เราเต้นดู เต้นเลยแม่เอา อยากกินอันนี้ ตัวนี้เป็น อ่าบั้งข้าวหลามพี่น้องเนาะ เอ่อ บั้งข้าวหลามบ้านเฮา เนาะ โซนทางนั้นเป็นแนวกินพี่น้องท่านน่ะเนาะ เอ่อ หลายเฮพี่น้องเนาะ เป็นลูกชิ้นเป็นข้าวผัดผัดวุ้นเส้น เอ่อ หลายเนาะ อ่ากล้องบ้าง โอ้ยตกใจ
สบายดีเด้อหากันมาบ่
สวัสดี
เออจูจ่าป้าลุงกัน
อ่า
จูจ่าป้าลุงกันเร็ว
สวัสดีล่ะ
เออสบายดีพุ่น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 อ่าใช่น่ะเห็นจูจ้า
หน้าบูดแท้เลย
อยากกินได้
เออ
เออไปเห็นมันนั่นเห็นกุ้ง
อ่า
แต่พ่อว่าป้าเลาะก่อนเด้อว่ะ
อ่า ได้
อยากบาดนี่ ก็เลยสิวนพาเพิ่นไปกินนี่
เออ ได้ได้ได้มาแต่โดนแล้วบ่ประตู
หากันมาฮอดบ่ดีเอ้ย
อ
คอยืขี่มามันเย็น
ม ได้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 หนาวซ้ำเนาะ
อ้าวแน่นอกพุ่นน่ะ
พี่น้องเนาะ
อ่านอกกินยังกันน่ะ
เออ
เอ้ยมากับไปเนี่ย
นี่แล้ว
อ้าวแม่มันเลย
คน สี่คนห้าคน
น่ะน้องยังไง
อ่าพี่น้องเอ้ย
อ่าน้องกินยัง
กินชา
พ่อนมานี่พ่อนมานี่ มาไหมเออ
น่าน่าน่า เต้นลำๆอยู่
<laughs>
เนาะเนี่ยน้องเต้น
พ่อนพ่อนมา
อ่ามาฮอดมื้อใดเจ้าน่ะ
มาเมื่อคืนนี่
อ๋อเอามาแต่เมื่อคืนนี่บ่ โอ
มาเมื่อคืน้นี่วันนี้
พ่อนง่ายมานี่
ไป บ้านสาวจ้อย
เออได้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 
ไปบ้านสาวจ้อย สิเมื่อแล้วบ่
โอเค จะหน่อยก็ลอกแล้ว
เอ่อมื้อนี้คือกันแล้วรอจักหน่อย
อืม
พาเพิ่นเลาะกัน
ไปโอเคเถอะ
โอเคโอเค
ตามสบายเด้อโดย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 
ครับ สบายดีเด้อ
โดยสบายดีทั้ง
หน่อย
บอตูนนางสาวรัศมีโดยโดยโดย ไปพี่น้องเอ้ย มาเจอกันอยู่ในงานเนาะ เออ เออไปลูกไป เต้นบ่ เต้นจบนี้แหละครับที่เต้นกันนะ
เต้นเต้น
เต้นจบดีลูก
อ่ะ
อ่า
ป้อนบัดนี้อ่ะป้อนเอามันเลยย่ำบัดนี้ เฮ้ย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 
อ่า <laughs>
เมื่อแขนเสือนะ
อ่า
ต้นต้นมาเลยต้น
บอกว่าตกบ่ลูก มันเย็นได้หรอกไข่มุกกันนะไข่มุกลูกไข่มุก อืม
ป้อนมานี่ไอ้กี่กับป้อนมานี่ โอน
<laughs> อ่า คนนี้มันยังงามแท้แต่กล้าบ่
ไปไป เออตะกร้าไปไปเบิ่ง
โอ้ ตะกร้าน้ำยาล้างห้องน้ำเพิ่นลดราคาไปจังครับ เออ สบู่ เออ น้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาล้างจานไอ้ ไปขโมยของเพื่อนเลยลูก <laughs> ไปไปไป เป็นลูกชิ้นพี่น้องสัดส่วนลายเนาะ เป็นลูกชิ้น ลูกชิ้นของทอด อ่าลายเฮง เอ่อ
อันนี้เร็ว
อันนี้เลยอันนี้เลย
ขายซื้อได้กินนะ
ซื้อมากินป่ะ
โอ้ไม่รู้ไหม เดี๋ยวโอ้
อ่ะ เอามาพออุ้มมาพออุ้มมา เอาพออุ้มมา อ่ะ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  อ่ะเห็นไหมพี่ไหม ซื้ออะไรกินป่ะ เอาพี่ไหม เอาว่าอันเข้าโคบเลย ทางไหน เอาพี่ไหมพี่ไหม คนเริ่มลายแล้วบาดที่นี่พี่น้องเลย เออ อ่า มามา มาเอาได้กินบันนี้ละ เอ๊ะคิวอาร์แล้วก็มีเดี๋ยวเบิกโทรศัพท์ออกมาเบิกออกมาอยู่เเอาอย่างลูกเอาอย่างเอาอย่าง ฮะ อันนี้ป่ะ ยำปลาหมึกยำหมูยอผัดวุ้นเส้น ข้าวผัด ก็มี ฟังแล้วเป็นขนมเนาะเอาตัวได้ลูกเอาตัวได้นี่อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ เลือกเอาตัวนี้ อันนี้ชุบเราป่ะเจ้า เอาใส่ถุงไงฮะนี่อาที่เสียมันกินใส่ถุงนี้หน่อยก็ได้ละ
เอาอย่างเดียวมั้ง
เออ เอาอย่างอีก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้จ้ะแป๊บนึง เอาอย่างอีกแค่นี้ป่ะ พูดถึงครับวะ เดี๋ยว เพลงฝากด้วย
ไปหัก ไปหักแม่แหนมบ่
ยังไม่ได้หัก
แล้วแม่หักให้ จ่ายเงินเพิ่นไป
เดี๋ยวเอาป้าเอาอย่างนะ
สามสิบห้าพัน
อันร่วมกันได้หรอวะ โอเคโอเค ได้ป่ะโอนได้ป่ะ ฮะ เอาเป็นหกสิบพันป่ะโอเค หน่วยสิบร้อยพันหมื่น หอมกุ้มกุ้ม โดยครับใจ เอาพี่เลยเอาพี่เลยอีก ฮะมาพี่ป่ะมามา ระวังแทงปากกันลูกนะ เออ มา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  ตีนไก่ก็มี มีตีนไก่มีปลาหมึกแห้ง เอ่อ โรตีก็มี เนาะ ไข่ลูกพี่น้อง เป็นอาหารประจำงานเลยแหละไข่ลูกมีคูหมอก เอ่อ อันนี้ลายแห้งอันนี้กับค้อนกุ๊กกุ๊ก เอ่อ ตัวได้มีคล้ายๆกันนี่แหละมันมีกันเห็นน่ะ ค้อนกลุ่มกุ๊บมีคือกัน อ่า อ่า เอาแบบไร ไปเบิ่งก่อนบ่ แต่ป้าใช้ <laughs> เออ อลังการงานสร้างเลยพี่น้องเอ้ย อ่าในยำนี่ก็มีน่ะ เอาบ่ บ่มักบ่ คือสิเป็นตาแซ่บแท้ เออ มีคือกัน กูเด้กล้องไปเบิ่งได้ทางน่ะ งามๆภาพงามๆเนี่ยเนาะ ลาย เออ ฮะ แน่เลียแล้วลูก แบ ไม่ยากนะ เข้าเข้าขาหมูโอเคโอเคได้ห้าได้แล้วนี่
มีแต่ข้าวบ่มีแต่ข้าวหมูอะ
บอกข้าวขาหมูมันก็ต้องมีแต่ จะได้บ่ อันนี้มันตกเลย อ่ามามามาหาอ่านเอาพี่ไหม เอ่อจับกล้องมาทางนี้ โอเค เอาเอาข้าวขาหมูเจ้า
สหพันธ์เจ้าขอบใจ เอาข้าวหมูไหม
ได้ได้อะไร เอาเอาเอาเจ้ากล้อง เอากล้องเท่าไรเจ้า เอาสองสองกล้องสองกล้อง เอ่อ ข้าวขาหมู ตัวนี้ซีเมน ข้าวเยอะกันนี่ข้าว ไก่ทอดวะ อ่า เอออลังการดีโลพี่น้องเอ๋เนาะ เออ เออ
งานปีนี้อลังการกว่าทุกปี
อลังการทุกปี เออเอาปะ อลังการงานสร้าง เนาะ ทางหลังก็เป็นลูกศิษย์ห้านอ้ายเฮาที่ บริกับทีมงานมา อ่ายืนกินกันอยู่หิมโคงแต่ก่อนเนาะ เอ่องานประจำแต่ก่อนเราก็มีมาทุกงาน พี่น้องเอ้ยแซ่บได้ลูกชิ้นห้านเราแซ่บ
เป็นลูกชิ้นยืดกินน้ำจิ้มสามแซ่บเลยจ้าเด้อ
อ่า ลูกชิ้นยืนกิน เออ เอาบ่
สิ้นนางเผา สิ้นนางเผา
อันนี้ลูกชิ้นนางเฝ้า อ่า <laughs> เอ่อ เอาบ่เอาบ่ลูกชิ้นเอาบ่
เดี๋ยวกินไปเลยเจ้า
นะ ลูกชิ้นหมู
ตัวนี้ลูกชิ้นหมูจ้าตัวนี้ลูกชิ้นเนื้อ
อาจารย์มา จับรถ เอ่อ
อันนี้ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นยืนกินห้านอ้ายเรา เดี๋ยวห้านประจำที่เคย
เป็นเต้าหู้ปลา
บอลี่เคยถ่ายคลิปกินอยู่ในงานหิมโขงแต่ก่อนเนาะ เอ่อลูกชิ้นแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอ่อมันจะมีข้าวขาหมูมาเพิ่ม เอ่อ ถือว่าเป็นโซนอาหารโซนอาหารการกินเนาะ อ่า อลังการงานสร้างพี่น้องไอ้ฟังนั่นก็มีเพิ่นขายคล้ายๆกันเนาะ ขายอาหารขายคล้ายๆกันคล้ายคลึงกัน เออเออเออ เอาซ้ำกินเบิดนั่นแหละ อืม
ฮอตแดงในตำนาน
ใส่กรอกแดงตรงนั้น
ใส่แก้วเลยบ่เจ้าหรือว่าแย่ ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยก็ได้ลูกสาวบ่กินบ่
ใส่จอกให้จะกินไงจ้า
ใส่กรอกตัวนี้ใหญ่ๆสักสิแซ่บแท้บ่ ฮะ นี่มันจะแซ่บอยู่บ่ เออ คือซื้อเมื่อมื้อนั้นบ่ ตัวนี้ไหม
นี่ จับเลยบ่
อืม
เอาอันหนึ่งบ่
เพื่อเอาไปอันหนึงก็ได้อะ อันลาดลาดใช้น้ำกันเลย เออใช้น้ำกันเลยเจ้า เออ เออ คอนกบกบพี่น้องเอ้ย เออ จับไปเลย แซ่บแท้นี่ลูก ปิดปิดปิด ปิด ไปพี่น้องไอออกก่อนบาทที่นี่ อ่ารถมักส้มทางนี้เนาะเต็มเออคืออยู่ เอ่อทางเฮาเอกขอโต เดินทางเนาะนี่เป็นภาพบรรยากาศอยู่ด้านนอกเป็นงานยิ่งใหญ่เติบพอสมควร บอลี่ก็ถ่ายได้เป็นบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งพามีแต่ล่ำลาก่อนบัดนี้พาลูกพาหลานกลับบ้านกลับซองก่อนอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิ่นจังสิพาเพิ่นมาเที่ยวใหม่เนาะพี่น้องเนาะมาหม่องจอดรถก่อนบอลี่ก็ได้เบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเด้อไปอยู่ดีมีแฮงขอโตบ๊ายบายก่อนเด้อพี่น้องเด้อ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 